เอ้ยป้องกูมีของจะมอบให้มึง เอาไป
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอ้าว ไอ้กอด
ไอ้กอด
ไอ้กอดไอ้พี่นอกเพื่อนเรามาแล้วพี่นอก
มันยิงจากไหน
หลังเข้า
ไอ้กอด บอกกูมีเน็ตกูมีเน็ตเออเน็ตเน็ตเน็ต ไปมาดู
เฮ้ยมันมาไอ้เหี้ย
บอกออปชั่นออปชั่นออปชั่นอยู่นี่
เฮ้ยกูยิงตายคารถเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยกูยิงตายหมดเลยเอาดิเฮ้ย snipe รอบนี้ไม่เอาหน้าไม้นะ snipe ที่เป็นแบบ
เฮ้ย
เออมันเหมาะกัน
snipe อะเอ้ย
มันเหมาะกับนักล่าอย่างกูมากเลยนะเว้ย
หน้าไม้ก็นับเว้ย หน้าไม้ก็นับเว้ยแต่ว่าแบบจะยิงที่ยิงได้ทีละนัดอะถือว่าเป็น snipe หมดไอ้เหี้ย ที่มันไม่ใช่ auto อะ ที่ไม่ใช่ดีมา โอเคไหม
งานลูกโม่ก็ได้
โอเค
ปืนพกห้ามใช้นะใช้ระเบิดได้ใช้มีดพกได้
งานลูกโม่ก็ได้
แล้วก็ทำการเปิดไมค์หมดเลยทั้งหมดเลย เฮ้ยเสียงดังเฮ้ย
เงียบกริบเลย
เราจะไปฟาร์ม meta กันใช่ไหม
ใช่เพราะเราจะไม่ลงอีเวนต์
หมดดีเกิน
ก็ไปหาอาจจะมี flare อาจจะมีกุญแจก็ได้ใน meta
ไม่เอาในอีเวนต์ที่กว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยเข้าตัวกลางเข้าตัวกลางเลย
เอามีดไปฟันมัน โอ้โอ้
ลงไมต้าในป้องลงไมต้าเลย
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรสักอย่างเสียเวลาฟาร์มอีกแต่ได
สุดท้ายก็ได้กลับไม้ตาไอ้เหี้ยสุดท้ายก็ได้กลับมาไม้ตาไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
้
ไอ้ก้อนมันล้างจานอยู่แน่เลยไอ้เหี้ยกูว่ามันยังไม่ได้เล่นหรอกโทรศัพท์ตอนเนี้ยมันวางไว้เฉยแล้วเปิดเสียงไว้
ไหนว่า bolt action bolt action อยู่ไหนหมด
ใช่
เฮ้ยเสียงบอส
เฮ้ย เฮีย เพื่อนเพื่อน no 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 no
เออกากไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ก้อนปัญญาอ่อน
ป้องเราเอามาได้นะเว้ยเพราะกูมีแฟลชเราสามารถเอาแฟลชไป
เฮ้ยกูลูกสองก็ยิงเทียนะด้วย
ไอ้ป้อง
ว่ากูเห็นตัวแล้วว่ากูเห็นตัวมาแล้ว
ไอ้ป้องจัดการไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันย่อใส่กูไอ้เหี้ยมันย่อใส่กู
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าบอทไอ้สัตว์ไอ้หมาไอ้เหี้ย ใช่ใช่ นั่นดิจงประเมินทีมเราไว้สูงๆ
เสียงร่มโคตรดังเลยเฮีย
มาดิ
กูเอาของไปขายที่ร้านค้าไม่ได้หรอวะไอ้เหี้ยเอาของไปเก็บของไปขายไม่ได้หรอขายของเก่าไอ้สัส
เดี๋ยวต้องหลบ เฮ้ยกูเหลือ8 บาทเอาไป ทุกคนเอาไป
ไม่ใช่เมโทรในสัตว์เอาของมาขายอะ
เฮ้ยกูเจอแล้วหน้าไม้
เฮ้ยกูได้ DSR แล้วไอ้เฮียมีคูณ6 ด้วยกูเจ็บได้
โอ้พระเจ้า
พร้อมละโอ้กูเจ็บแล้วเข้าวงไหม
ได้หน้าไม้แล้ว
แล้วเข้าไปยิง flare ดีไหม
ไปเข้าวง
เราเข้าไปยิง flare ดีกว่าไหม มึงจะไปทำไมมึงให้ไปมึงซื้อปืนให้พี่ตีก่อนไหมไอ้เฮีย
มึงขอกูใช่ปะ มึงขอกูใช่ปะ
ไม่ขอไม่ขอ หมายถึงขอเก็บไว้5 บาทอะ
เฮีย
แป๊บนึงสักครู่
มันเปลืองยาขอร้อง
ขอ 5 บาทแล้วเอา scope 6ไปเร็วเข้าไปเตะ
กูยังไม่มีปืนเฮียอะไรเลยขอร้องมาเถอะไอ้เฮีย
ทำดีครับทำดีทำดี นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ไป
เรา scope สี่ใส่ไว้ในรถด้วย
เยี่ยมนุษย์โลกแบบพี่ตียิงเลยแม่ยิงแฟนเลยแม่ แล้วก็ค้างหลังคาเลยไง
ยิงเลยดิ
ถ้าเสกรถอีกคันหนึ่งดิเสกดาเซียคันเอ้ยเสกแล้วกล่องดิ
ยิงตรงนี้เลยเหรอ
ยิงเลยยิงเลย
เลย ลงพื้นอ่ะ
เรียบร้อยลง
ติดหลังคาเลย
พื้นเลย
เอ้ยกูมีโอกาสแค่5
ติดหลังคาเลย
นัดเท่านั้นเว้ยแค่5 นัดเท่านั้น
หน้าไม้มึงเหรอ
ทนายเจาะก่อเอ้ย
ถ้า AMR กูให้มึงแต่ถ้าเกิดได้ดอก
บาเลตอะกูมีของจะมอบให้มึง
โอ้ AMR แล้วกู
เอ้ยกู เอ้ยป้องกูมีของจะมอบให้มึง
เอาเลย
เอาไป
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอ้าว ไอ้กอด
ไอ้กอด
ไอ้กอดไอ้พี่นอกเพื่อนเรามาแล้วพี่นอก
มันยิงจากไหน
หลังเข้า
ไอ้กอด บ้องกูมีเน็ตกูมีเน็ตเออเน็ตเน็ตเน็ต ไปมาดู
เฮ้ยมันมาไอ้เหี้ย
ออปชั่นออปชั่นออปชั่นอยู่นี่
เฮ้ยกูยิงตายคารถเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยกูยิงตายหมดเลยเอาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยกูยิงตายหมดเลย
ทุบพี่อะไรสัตว์
กูยิงตายหมดเลย
สุดยอด
ไอ้เหี้ยโคตรสุดยอดไอ้สัส
กูดูเอ้ยใจเย็น
ยอด อุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มีเอ็มมาให้กูด้วยบ้างไอ้เหี้ยนี่เอ็มมาให้กูด้วยโอ้กูมีอะไร
ไอ้เหี้ยจบอย่างไวพี่ หนก
มาเลยเหรอ
เล่นแล้ว
น้องขอไป ของหน่อยพี่
เฮ้ยดีเอสอาร์ดีดีที่อะไรอีก
DMR คือเหี้ยอะไร DMR คือเหี้ยอะไรเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูทิ้งกระสุนปืนนี้ให้มึงบ้าง
ปืนขวดอะไรวะ
ได้ได้ได้
เฮ้ย
กูเห็นมาสักพักเลยไอ้เหี้ย
กูเนี่ย
กำลังจะวิ่งกลับเลยไอ้สัตว์อะไรยืนวะ
มีที่ซื้อที่เดียว
สักพักรูดไอ้ป้องรูดกูต่อไอ้สัตว์
เห็นมาสักพักแต่ไม่บอกเพื่อนเลยพี่ตี <laughs> ล้มหลอแล้วนี่
ไม่ใช่สักพักวิเดียวแหละกูหันมากำลังจะวิ่งกลับเลยจะเก็บของเสร็จอะ
ไอ้เหี้ยนี่ มันมาบุกก่อนเว้ยแต่ว่าไอ้อีกตัวหนึ่งอ่ะแม่งขับรถมาไอ้เหี้ยแล้วโดนกูฟรีอย่างโง่ไอ้สัส
เห็นมันยืนแล้ว
ไออีกตัวหนึ่งมันยิงกูไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือแบบ นิดเดียวเองไงสัตว์กูเข้าไปพันยาเกือบไม่ทันอ่ะ
แล้วด้วยที่เราใช้สิ่งที่เรียกว่าสไนไอ้เหี้ยกูจะไปยิงบวกมันก็ไกลอยู่ <coughs> แต่ว่ากูเห็นไอ้ดรอปเนี่ยว่ะมันลงตรงไหนนะ ไกลไหม
ไม่รู้อะ เหี้ยหาย
มัน มีกระสุนหน้าไม้ขายไหมวะ
ไปได้ไหม
ไม่มี
ไง
ไปได้ไหม
ขอยาไหม
ไอ้เหี้ยไปได้ไหม
จนมั่ง
เดี๋ยวไม่ drop เลย
ไปไปไปด้วย
เราไปหาที่แคมป์ไง
ว่ะ แกมึงไม่ drop เลย
เออเน็ตผมมี2 ลูกเองไอ้เหี้ย
ว่ะ
เออแต่ กูไม่มี scope กูอยู่หมดละไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
อยู่ที่พี่ตีมึงละ scope
โยน
เอ้ย
กูอยู่ที่พี่ตีกับมึงละ
ทิ้งหมดเลย
เอา scope 6ไหม เอาไปกูให้ scope
ไอ้มึงมีเอามาดิ
มีสงบหกอยู่ตอนนี้
6 กูให้ scope 6อะเอามาแลกกันเอาหรือมาแลกดิ
ได้ได้
เอ๊ะอะไรวะ
ฮัลโหล
เออโฮโลได้โฮโลได้กูใช้ใส่ดีนะกูสลับ scope ยิงเอา ไม่ใช่เราแอบอยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยนี่ตรงนี้ดอกตรงนี้ดอก
เอ้ยกระตุกกระตุกไอ้เหี้ยกระตุกไอ้ดอกมีของมาวะว่าอาจจะมี
เช็คดิ เช็คก่อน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 
AW นะ เออหมา
โอ้ กระโดดเป็น อุ้ย
เฮ้ยเสือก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 
อืม
เอาสไนไปชาร์จไหม
อย่า
อย่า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 
อาจารย์
เอารถมาจอดร่องนี้
Head toward this point. Marked a location.
บนเขาเปล่าพี่ตี เฮ้ยบนเขาบนเขา
ฝั่งโน้นน่าจะใต้
Watch out!
ปะขอ
เห็นตัวนี้ไหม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 นับสาม
Watch out!
เนี่ย
สาม สองหนึ่งยิง
สอง
สามสามสาม
เฮ้ยน้อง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 ไอ้เหี้ย มาดิมาดิ
ขวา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 อีกสามขวาอีกสามขวามันขวามัน
พอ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 ถอยถอยถอย
Watch out!
ตัวนั้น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 
สองสามตัว สองสามตัว ยิงกูยิงกูไม่โดนยิงกูไม่โดนไอ้เหี้ยยิงกูไม่โดน
กูยิงผ่านง่ามไม้อะไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ ถอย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 ได้เพื่อนมาแล้วถอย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 
กูว่าตอนนี้มันจะไปคิดว่าบอทกำลังรุมยิงเราเว้ย
ถอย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 มันจะเนินแล้วมันจะเนิน
โดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
ถอยถอยถอยมันจะเนินแล้วเฮ้ยไอ้ดรอปลงว่ะ
โดนหนึ่งนัดเหมือนกัน
เฮ้ยด้านล่างมีด้านล่างมี
เหี้ยด้านล่างใกล้ๆเลย
ล่างนี้ล่างฝั่งนี้ล่าง110มีล่าง210มี
ถอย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 เดี๋ยวฟรีโดนฟรี
ไอ้เหี้ย
ถอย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 
ไอ้เหี้ยกูไม่มียาน้ำเลยพี่น้อง
ไอ้เหี้ยโมซินนี่แม่งสายแล้วขึ้นหาเลย
เฮ้ย airdrop ลงพอดี
กูมีแต่ปืนป้อมกูมีแต่ปืนเท่านั้นแหละ
ไม่กล้าไปเก็บวะ ไม่บัวบัวทำไม
ไอ้ท่านมันมีกรอบสามบอกสามอะไรให้มันไหมว่าไหนไอ้ดอก
ไปยืนเขามันแทนดิเชื่อว่ามันไปฝั่งโน้นป่ะ
เฮ้ยรถ ด้านซ้ายรถด้านซ้ายรถตรงนี้
กูกระตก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 
ไอ้เหี้ยรถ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 
มาที่หลบเฮ้ยตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ตรงนี้ข้อดีตรงนี้ข้อดีเฮียตรงนี้ข้อดี เฮ้ยเดี๋ยวจะยิงอะไรบอกกันก่อนเด้อเดี๋ยวยิงบอกก่อน
เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
Marked a location.
คนละนัดคนละนัด
Watch
เห็นไหมเห็นไหม
Watch out!
เฮ้ยไอตัวเขียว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 เร่งเร่งเร่งโอ้ไปละไอ้เหี้ย
เออ หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ไหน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 
หลังต้นไม้
มาดิ
Marked a vehicle. Watch out!
ตรงนี้นี่นี่นี่เร่งเร่งเร่งสาม สองโอ้ไอ้เหี้ย
ไหนวะแป๊บตรงไหน
ไม่ได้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 มัน
Watch out!
ไม่
ไอ้
อัพมันอัพ
ได้ไม่ได้วิ่งแล้ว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 
ตัวเขียวไอ้ตัวเขียว หนึ่งสองสามเอาดิเอาดิ
เฮ้ยสามยิงเอาเลย
ทุเรศ
โอ้ไม่โดนสักคนโอ
ไม่โดนสักนัดเลย้
ทุเรศ
ไอ้กด ไม่เปิดแล้วของมึงไอ้เหี้ย
กูยังไม่เห็นเลยเหี้ย
ทุเรศ เออมันเร็วไปอะ
เอ้ยดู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  ดูดู
เฮียเจอแล้วนับทันทีแล้ววะ
ดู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 สาม ไอ้เหี้ย
3 2 1
เอ้ยมันมุดไม่ได้กูบอกยิงคือยิงนะเล็งไว้เล็งไว้
ระวังซ้ายเลงด้วย
ยิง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 
ไอ้
เออระวังซ้ายหน่อย
พอพอพอหลุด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 รั่วรั่วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ว่าซ้ายมาแล้วระเบิดหย่อนที่เราหายไปเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่มีหรอกนะ มันยิงจากไหนวะไอ้เหี้ยหลังคาบ้านเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เล็ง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 ของก่อนเล็งของก่อนเล็งของก่อนชุดพัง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 ชุด
เฮ้ยตรงนี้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 มันเล็งเรามันเล็งเราตรงนี้ตรงนี้
เข้าหัว เข้าหัวเฮียอะไรล่ะ เฮ้ยใส่58สวย
เนาะ
กูยิงโดนตัวมันเนี่ยไอ้ดึงกูก่อนไอ้ <laughs> ขอร้องเออ
พี่โหนกดึงพี่โหนก
เฮ้ยเฮ้ยวงดีอยู่วงดีอยู่เฮ้ยมันดาวไม่เหรอวะ
เฮ้ยมันซ้ายเท้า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  จะบอก
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้
มันจะซ้ายมาดิ
ไม่เลยเราไม่รู้วะ
เราไม่รู้ เราไม่รู้
ไอ้เฮียนั้นมันดาวหรือมันอะไรพี่เต๋
มันดาวมันดาว
ดาว
ชาร์จเลยไหมอ่ะ
โอ้ย อย่า
เฮ้ย มันไม่กล้าบวกหัวเลยว่ะมันรู้ว่าเราใช้สไนอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ขวามา
ขวา
ขวามา เอาหลังก่อนเอาหลังก่อนเอาหลังก่อน
ไม้เอาต้นไม้ปะ
ระวังระวังโดนปาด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 ได้
เดี๋ยวต้นไม้นะ กูเชื่อสไน
ระเบิดระเบิดระเบิดไอ้เหี้ย
อย่าเดินไปอย่าเดินไป ไอ้เหี้ยกูมีเนตถ้ากูมีเนตไอ้สัตว์กูอยู่ตรงนี้ปาได้ไอ้เหี้ย
เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้ เฮ้ยขึ้นมาไฟวะ
มัน
เฮ้ยมันมาแล้วมั้ง
มาแล้วมันมาแล้วใช่แล้ว โอ้ยสัตว์เน็ตไม่มี ทุเรศ
โดนหนึ่งนัด
กูระเบิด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 
โดนไอ้เหี้ย
โง่
นี่ไงโอเคนี่ไง
ไอ้วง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 
ตาย
วง
จะวงแรง
กูตาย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 
ไม่น่ามาทัน
วงไอ้เหี้ยวง
ไปแบกกูขึ้นรถดิแบกกูขึ้นรถดู
มันไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว
มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้
โอ้ยจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
ไม่แสบ
วง
พวกมึงก็เกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ว่าแต่เล่นไม่ได้วงไง ตายเลย
ไม่ใช่วงไว้โดนคนยิงด้วยไอ้เหี้ยนั่นจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เว้ย มันทำอะไรไม่ได้เว้ยขวามันไม่มีเน็ตไอ้เหี้ยแล้วมันออกมันไม่ออกมากูชาร์จกันก็ไม่ได้
กูตาย กูตายเพราะวง
ไม่หยุดนั่งหลังต้นไม้นั่นเอง
อุ้ยวงน่ายิงมากเลยอ่ะน่ายิงมากเลยน้อง
เสียเวลาใช่ไหม เฮ้ย
โอ้ตายแล้ว
เอาตายเหี้ย
1-4
เฮ้ยนี่ไงวิ่งลงแล้ว แต่ต้องนิ่งเลยต้นไม้ ตรงนั้น
เฮ้ยหรือปล่อยให้มันยิงกันก่อนนะ
เออจริงๆนะมันเงียบๆอยู่นะตอนนี้
แล้วมึงก็ค่อย เออมึงก็ค่อยๆคลานเข้าไปงั้นมั้ง วงจะบีบไหม30 วิ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่มียาน้ำเลยวะ อันนี้เปลี่ยนเป็น holo แล้วก็ เมื่อกี้กู scope ยิงไอ้เหี้ยกู no scope ยิงมันไอ้เหี้ยแม่งเจ็บแล้วไม่ใช่ no scope มัน กูไม่กู holo ยิงมันเลยเมื่อกี้
เอ้ยแต่ตัวนั้นกูยิงล้มนะยิงหัวล้มเลยแก
ไอ้ชุดดำที่มันยิงเราไม่เหรอวะ
เออใช่
ต้นไม้ยังอยู่ที่เดิมอ่ะต้นไม้นอนอยู่ข้างต้นไม้เลย นอนอยู่นอนอยู่
เฮ้ยไอ้บ้องมึงอยู่นอกวงนะวงกำลังจะบีบ
ไปป้องขวาเออ
อู้มึงว่ามันเห็นมึงไหม อุ้ย อุ้ยน่ายิงมากเลย
ไม่เห็น
น่ายิงมากเลย ป้อง ยิงหัวไม่ล้มโอ้
โดด
เรียบร้อย อ้า
ไอ้เหี้ยใครจะไปสู้ได้วะไอ้สัตว์ ไอ้เป็ด